สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกทุกท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะ วันนี้เราก็เข้าป่าเห็ดนะคะ เรามาดูเห็ดเฉยๆนะคะ เอฟ ซี แต่มาก็
มาดูเห็ด
มาเห็นเขาตัดกิ่งไม้ทิ้งหมดแล้วค่ะนี่ กิ่งไม้นี่มันเป็นกิ่งไม้ตายแน่นอนเลยนี่โอ้เราจะข้ามไปได้ยังไงวะนี่ เอะไม่เป็นไรค่ะ เราใส่กางเกงขายาวมาเต็มที่เลยค่ะ เอฟ ซี มาเลยนี่จะพาเพื่อนมาดูเห็ดกันค่ะ เอฟ ซี แต่ว่ามันจะเจอเห็ดหรือเปล่าไม่รู้นะ
เข้านี่ไหม
เข้านี่ เข้าไหนเข้าไปไปไปทางใช่มันมันต้องตามทางก่อน
ต้องเข้าใน
<laughs> เพราะว่าเขาเขาตัดอันนี้กั้นทางหมดเลยนะ <laughs> มาดิเขาตัดหญ้าเอ้ยตัดกิ่งไม้ทำไมเขาต้องตัดออกเหรอ
มันใกล้จะตกไอ้ใกล้จะใกล้จะร่วง
ไม่ใช่ มันจะตาย
มันใกล้จะตายเขาต้องตัด
มันใกล้จะตายแล้วเหรอ
ก่อนที่มันจะล้มใส่คน
เหรอนี่ค่ะ เราเดินไปตามทางก่อนเลยเพราะว่าเรา
นี่ไงต้นอันนี้แหละมันจะมีเห็ดขึ้น
ใช่ใช่ เราว่าเราเข้ามาทางนี้โอ้ย
อันนี้เป็นป่าที่เก๋วนะคะเหมือนเก๋ว
นี่ค่ะเอฟ ซี
อีกที่หนึ่งช่วงนี้เราจะตระเวน
นี่ค่ะ ตรงนี้เราจะโละ
ป่าเห็ดกันนะคะ
นี่
ไหนวันนี้มันเพิ่งอ๋อไม่สวยไม่สวย
เห็ดอะไรเห็ดอะไรวะ
เราเข้าไปดูข้างในดีกว่า
นี่เห็ดอะไรไม่รู้นี่ดูดูวะ
มันอันนี้ไม่ใช่เห็ดกินได้
เห็ดกินไม่ได้
กินไม่ได้ไปสนใจ
นี่ค่ะเห็ดกินไม่ได้ค่ะ เอฟ ซี เดี๋ยวเราจะไปดูเห็ดที่กินได้นะคะ
เรายังไม่ได้เข้าป่าเลยเพิ่งจะเดิน
ยัง นี่เราไปทางนี้โอ้ยแว่นตาไอ้นั่นไม่ได้เอาแว่นตานั้นมาเอาแต่แว่นตาอันนี้มาแว่นตาอันนี้มันมองไกลไม่ได้นะ เอฟ ซี มันใช่มันวายหมดแล้วหรือ
ยังยังเพิ่งจะเริ่มเดินทางเข้ามาเอง
ใช่เหรอ
เข้าไป
ไม่ใช่เห็ดมันวายนะเดี๋ยวมาดูตรงมุสตรงนี้หน่อยหุยหุย
อะไรเฮ้ยเห็ดอะไรอ่ะ
แจ็คเห็ดอะไรลูก
เอ้ยอย่าไปจับนะ
อย่าไปจับเราไม่ได้เอาไม้มาด้วยเอ้ย
อ๋อ อันนี้เจอเยอะที่ป่านู่นอ่ะ
เหลือเห็ดเหลืองบ่
คล้ายๆคล้ายๆ
เห็ดเหลืองเห็ดเหลืองค่ะ เอฟ ซี อย่าไปเขี่ยมันมันกินได้
เออเห็ดเหลืองเห็ดเหลือง
นี่มันเป็นเห็ดดิน มันเป็นเห็ดดินค่ะ เอฟ ซี พี่คิดว่ามันเป็นเห็ดดินเนาะเห็ดดินเนาะเดี๋ยวเราเดินดูตรงนี้นะเดินเป็นตัวมูสเนี่ยมันน่าจะมีเห็ดนะเห็นบ่เพราะเราเราแยกวงนะ
อันนี้เห็ดเหลือง ไปด้วยกัน
ไม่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 เราไม่เข้า
หรือเปล่าเนี่ยที่วันเหยียบเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ไหนโอ้โหเยอะแยะเลยนี่เหยียบเต็มไปหมดเลย
<laughs>
เอฟ ซี
เห็ดนี้กินได้ไหมอ่ะ
นี่ กินได้บ้านเรากินได้นะ เราอย่าไปนั่นนะเราไม่ได้เอาไอ้นี่มา เดี๋ยวเราดูเราต้องการที่จะดูเห็ด เราต้องการที่จะดูเห็ดไอ้นี่
ป่านี้เห็ดนี้จะเยอะเพิ่งจะเข้ามาเองเพิ่งจะเข้ามาเอง
ใช่ ใช่ โอ้โหเต็มเลย นี่
อุ้ยนี่
นี่ค่ะนี่ค่ะเอฟ
โอ้
ซี มันเป็น
โอ้นี่นี่นี่
มันเป็นเห็ดดินค่ะ
โอ้ นี่วันเต็มเลยเนี่ย
ใช่มันเป็นเห็ดดินนี่ดู นี่ค่ะ เอฟ ซี เห็ดดินค่ะ เอฟ ซี
โอ้ โอ้ยหนอน
อือหือ
อ่า
ไม่แน่ใจอุ้ยตามองไม่เห็นแล้วไกลๆนะ
โอ้เยอะมากเลย
เยอะมาก เยอะมากค่ะ ป๊าดนี่ไงนี่ไง นี่ นี่ค่ะ เอฟ ซี นี่นี่ด้วย นี่ด้วยค่ะเห็ดเหลืองนี่เยอะแยะมากมายเลยแต่ แต่เรากินไม่ได้หรอกหุยเห็ดอะไรเนี่ย นี่ นี่ค่ะนี่ค่ะ เอฟ ซี นี่ นี่
เห็ด
นี่
เห็ดอะไรตามไปดู
นี่ค่ะ
โอ้เนี่ยเห็ดอันนี้เยอะมากเลยเนี่ย
นี่ เห็ดอันนี้ค่ะนี่
เหลืองๆเนี่ย
เห็ดอันนี้ นี่นี่นี่เห็ดไข่
ไหนเห็ดไข่เอ้ย
นี่เห็ดไข่
อุ้ย อันนี้กินไม่ได้หรอกกลัวกลัว
กินไม่ได้ มีแต่เห็ดพิษ <laughs> โอ้ยไป
นี่นี่ เหลืองเห็ด
my god
โอ้เห็ดอันนี้มันมันเหมือนไข่เลยดูสิ
ใช่เราไปดูเห็ดผึ้ง
ต้องไปศึกษาดู
นี่เราต้องดู
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ดาวจะชวน
นี่ค่ะเอฟ ซี
จะชวนพี่ไปเรียนดูเห็ด
เห็นนะ ทิวทัศน์สวยงามมาก เอฟ ซี นี่ค่ะเจอค่ะนี่ โหยมันมันมันน่าจะไม่เห็นอีกแล้วมันน่าจะไปหมดแล้วเห็ดน่ะ มองไม่เห็นเลย
อุดมสมบูรณ์
โอ้โหมันโดนกินหมดแล้ว
อุดมสมบูรณ์ปลาหอย
นี่มาดูนี่เห็ดผึ้ง
เห็ดทั้งอะไรไหน
นี่ นี่เห็ดเห็ดผึ้งขา
อ๋อเออนี่นี่ใช่
ขาลาย
นี่เห็ดผึ้งนะคะ
นี่ตรงนี้ก็โดนโดนไอ้เจ้านั้นกินหมดแล้วนี่
นี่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  ผึ้งขาลายเนี่ย
แว่นนี้ใช้ไม่ได้เลยสายตา สายตาพี่ใช้ไม่ได้เลยว่ะ ยิ่งใส่แว่นยิ่งตาลายนี่เห็นบ่นี่เห็นแต่หัวนี่
เอออันนี้ก็เดินเดินเอ่อทากกินไปแล้วนะคะ
ทาดกินหมดแล้วเฮ้ยเห็ดอะไรวะ โอ้ยดูโดนไอตัวนี้มันกินจน จนไอ้นี่เลยอะ จนเละเลยอะ โอเคค่ะคลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะทุกคนเจอกันคลิปหน้าค่ะบาย